สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ มาดูค่ะ
เดี๋ยวได้เอาลงตรงนี้เหรอ
ยกขึ้นแล้วก็ยกลงใหม่ค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่
อ่ะจะทำยังไงเอาเหมือนเดิม
ถ้าเราขวางมาเลย
ได้ที่เนาะก็ต้องหา อันนี้คือพี่อ๋อจะเอา
โหหนักอยู่คนเดียวเลยนี่
เจ้ากลับบ้านเหรอคะ
เดี๋ยว
เอาหงาย
เอาหงายใช่ไหมสรุป
ต้องคิดพิจารณาก่อนว่าใส่ยัง
เอาหงายก็หงายเอา
อันนี้หงายอันนั้นคว่ำ
ไงเนาะ
เอา
เอาไงมันเมื่อกี้น่ะเอานกยกขึ้นมา
เอามายกมานก
เอา
เอาเลย
อ่ะ
นกยกขึ้นมาโหหนักอยู่คนเดียวเลยเอายกเลย
เอา
นี่นะคะ ก็พากันยกขึ้นยกลงประมาณนี้เนาะ
คือตอนนี้มันไม่ครบแปดนาทีนะครับกัปตันก็เลยจัดให้เรานะครับให้มันได้แปดนะ
เพื่อจะได้ เพื่อจะได้ให้มันถูกวิธีเนาะ
เอาเออเอา
แล้วจะเอาไปไหนคะ
เอาขึ้นมาเลย
จะเอาไปไหนคะนี่
เอ่อต้องถามพี่รัชนีครับ
ไม่ได้
อันนี้เตียงของ
ต้องไปคาขาวเลย
คุณรัชนีเนาะของพี่อ๋อเนาะ
ต้องหาลงเนี่ยถูกแล้วเอา
เอา
เอาโอ้ยตัวนี้หนักเข่าอีกอะ
อันนี้ อันนี้เอาขวบเหรอครับลุงซุ้งไหม
งอนี่แหละเอาความ
อันนี้
เดี๋ยวเด้อไอ้สองไปความมันนึงไง
ไอ้สองไปทาง ทางนี้หนักกว่าเพื่อนเลย คนเดียวเลย
กินข้าวเยอะกันยังไงล่ะเกียเอออย่างเงี้ย
ก็ใส่สองเนาะ
อ๋อได้อยู่นะคะ
โอเค
พอดี
ได้ได้อย่างเงี้ย
นี่ได้แล้วโอเคเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ อันเดียวเออได้แค่นี้แหละ
ไปนี่นะเอานี่แหละมัดเอา
มัดครับมัด
ไปวิ่งช้าๆเอา ไปแค่นี้ไม่ต้องมาหรอก
มัดให้ขามันติดก็โอเค
เออ วิ่งค่อยๆ
ถ้าเดินทางไม่ไกลสามแยกได้อยู่ครับ
จะเอาไปไหนคะพี่รัชนี
แยกกันไม่เป็นไร
เตียง
แยกไหนวานอนนั่นเลย
พี่รัชนี
อ๋อวานอนเลยเหรอฮะ
พี่รัชนีจะเอาไปไหนคะ
โอ้ ไปวานอนเลยนะครับขอบคุณพี่เฟื่อง
ไปวานอน
เอาไปวานอน
นะครับ
อ๋อ
แล้วตาติดมาตั้งนาน
ไปสามแยก
แล้วแล้วจะกลับบ้านแล้วบอกคะจะไปทำนาบอก
อย่างนั้นต้องมัดขาแล้วล่ะ
จะ
แค่
ค่ะ
ไปช่วยจะไปช่วย
วานอนใช่ไหม
แค่วานอนฮะ
แค่วานอน
แค่วานอนนั่นแหละ
เออลงเออเนี่ยเอา
ต้องมัดขากันพลาด
จะไปดำนาจะไปดำนาช่วยลุงเสือภาษาสักสองชั่วโมง
กันมันไหลน่ะ
ไปสักสองชั่วโมง
นี่
โอ้กะว่าจะไป
คิดว่าไปสองวัน
กี่ชั่วโมงนะ
ต้องไปที่โน่นต้องเก็บภาพแล้วแหละ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงขับรถไปสองชั่วโมงก็สักสองชั่วโมงเราก็กลับ
สองชั่วโมงนะครับเดินทางนะครับ
เราไม่ต้องไปแต่เช้าไปแต่เช้าจะได้ดำทั้งวัน
โอ้ความคิดที่ดีมาก
อ๋อเข้าใจแล้ว
ยกคนเดียวเลยนะฮะ
แล้วเตียงนี้เอาไปส่งที่โน่นบอกคะ
เป็นความคิดที่ดีจังเลย
เป็นความคิดที่ดีของ
โจ้
คราวหน้าเราต้องใช้ความคิดนี้ด้วย
ขึ้นรถ
ใช่ใช่ใช่
แหละ
ไปดำนาเลยโจ้นะ
ใช่เราต้องไปแบบสายๆไปถึงเสร็จกินข้าวกลับมา
ขยับเข้ามาอีกหน่อย
เนาะกินข้าวเที่ยงพอดี
ว่าฉลาดจังเลย
พอพอพอเอาแบบเมื่อกี้แหละ
มันมันได้มันได้แค่นั้นมุมมัน
แค่นี้แหละ
ต้องมัดพี่มัดมัดขาให้มันแบบนี้พี่อ๋อ
ต้องมัดไม่ให้มันไหล
ใช่มัด
มัดตรงนี้ล็อกล็อกกันเลย
ใส่กันเลยใช่ล็อก
ค่ะ
จะได้แน่นเพราะว่า
เอาเตียงไม้สอง
มันเคลื่อน
ผมก็ของผมเนี่ยของผมยกใส่รถผมไปเลย
เดี๋ยวไปถึงบ้านขาหายอีกข้างหนึ่งแล้ว
เตียง เตียง
ไปวานอน
กัปตันมีแล้วไม่ใช่เหรออันหนึงที่มันยก
เปลี่ยนเปลี่ยนใจได้ไหม เปลี่ยนใจให้ผมจ้ะ
นี
เดี๋ยวผม่เอากลับบ้านเอง
อ่าแล้วจะเอา
ตอนนี้พี่อ๋อก็ยกกับทีมงานนะครับช่วยกันยกขึ้นนะครับ เอาไปวานอนนะเอาไปวังเยี่ยมนะฮะ
ไปวางเยี่ยม
อันนี้คือแค่แค่นะครับ
แค่แค่เท่านั้น
แค่วานอน
แค่แค่วานอนนะ ใช่ไหม แค่วานอนยังไม่ถึงกรุงเทพนะ
แค่แค่วานอน
ใช่นะครับ
อ๋อ
พี่อ๋อจะไปดำนาเหรอครับ
ครับ อืม
อ๋อพี่อ๋อไปดำนาเนาะ
ใช่ครับ
บอกมาเลย
เราจะไปดำนา
ไปดำนา
จริงเหรอ
มา
จริงเหรอ
ดำสองชั่วโมงพี่รัชนีบอก
ดูพี่รัฐน้อยพี่รัฐพร้อมแล้วใส่บูทรอแล้ว
ดูนะคะ จริงเหรอนะคะ
โอ้เขาใส่บูทเลยเหรอ
คนจะไปดำนานี่จริงเห
ใช่
โอ้เอาจริง
รอ
เอาจริง เอาจริง
จริงเอาจริง
จะเอาอยู่ไหมนั่นน่ะบูธนะ
สรุปนี่แค่มาจากไหนพี่อ๋อ
โคนก็
แค่จะไปส่งให้ภาษานี่แหละ
ลงไปเท่าไหร่แล้วนะ
อ๋อแค่ภาษา
ให้ภาษา ไปช่วยภาษาดำนา
พอดีไปดำนาพอดีเนาะ
ครับ
ค่ะ โอ้นะคะ
เตียงนี้น่า
ต้นที่อันพี่อ๋อดำน่าจะสวยมากเลยนะ
จักจะคอหักคอรุดจักจะลอยไม่ลอยจักจะยังไงก็ไม่รู้เลยเด้อ
กอก็น่าจะใหญ่นะ
จะลอยหรือเปล่าครับ
คงจะกอใหญ่ๆล่ะค่ะ
เย็น
กอใหญ่แน่นอน
ข้าวคงจะกอใหญ่แต่กอแน่ๆเลยค่ะ
ครับ
โอ้คุณรัชนีจะไปดำนานะครับ
โอ้ เพียงแค่ไม่ได้ดำตั้งนานเฉยๆหมอ
ที่วังเยี่ยมนะครับ ดำเป็นฝั่งนี้ก็ด
ดำเป็น
ฝั่งนี้ก็ดำอยู่
อันนี้ก็เอาขึ้นเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ สอง
ไม่ได้ดูด้วยไม่ได้มาช่วยยก
ใช่
เออดูในถูก
ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้จะได้ตัดเชือกนั้นให้
มีมีไหมครับหาไหมให้พ่อไหมครับพี่เชือก เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ตัดตรงนี้
อ๋อ
พี่มานาไปไหนเนาะ
อืมได้ละ
ผมยกแค่ขึ้นรถแบบนี้เนี่ยพี่มานาบอกว่าผมย้ายบ้าน
อืม
ของสามี
อะก็มาให้กำลังใจพี่อ๋อกันนะครับท่านไหนเข้ามานะครับ
พี่อ๋อย้ายบ้านอีกแล้ว
ดูนะฮะ เดินทางสองชั่วโมงนะครับ กว่าจะไปถึงนะครับ ก็ไปที่นู่นก็มี
ก็เอาตะแคร่ไปส่งภาษานะคะที่วังเยี่ยม
ช่างนะครับช่วยยกลง
อืม
มันมีแต่ไหน
ภาภาษาก็ดำนาเนาะ
เอาตะแคร่ไปส่งภาษาที่วังเยี่ยม
อะไรนะไม่ต้องหรอก
อืม เดี๋ยว ต้องเอาโจ้ไปด้วยครับ เอาโจ้ขึ้นเลย
นั่งตะแคร่เลยบ่
นั่งนั่งเลยโอเคเลย
โอ้เดี๋ยวก็โจ้หาย
ไม่ไหลไปไหนหรอกเนาะ
สงสัยโจ้ปิว
เออไม่มีที่เกาะไง
เดี๋ยวโจ้จะปิว
เดี๋ยวโจ้ก็หาย
เอาโจ้ไม่ไปดำนาเหรอโจ้ไปไหน
ถ้าโจ้นั่งตะแคร่ไปนะสงสัยไปถึงไม่เห็นโจ้แน่นอน
อืม
ไม่รู้จะหล่นตรงไหนเนาะ
ใช่
โจ้ต้องนอนข้างล่างนี่ เตียงที่มันหงายๆนี่โจ้นอนได้สบายเลย
อืม
เนาะ
ใช่ครับตอนนี้เอาไว้ไปนั่งกินข้าวอยู่วานอนพี่อ๋อได้สบายเลยนะครับ
ค่ะ
ไปเถียงหน้า
เอาไว้ไปรอพวกเรานี่แหละ พวกเราก็ได้ไปหมดอะก็ไปดำนาไปหาที่นั่งไม่มี
อะ ในที่สุด ในที่สุดพี่อ๋อก็บอกแล้วเอาไปรอพวกเราเดี๋ยวต้องตัก
เออไปรอพวกเรานี่แหละ
เปิดเผยแล้ว
เอาไปไว้ตรง
เปิดเผยแล้วว่าตะแคร่ไปรอพวกเราไว้ไปดำนา
ไปทุ่งนานี่เนี่ย
โอ้ย
ไปไว้ทุ่งนา
พี่อ๋ออันนี้แสดงว่าอันอัน
ไว้ทุ่งนา
เดี๋ยวพวกเราก็ได้ไป
นี้แบบตกเบ็ด
เออ
กันหมดเนี่ย
ใช่ไหมตกเบ็ดล่อ
เดี๋ยวพวกเราก็ได้ไป
พอลุงไปแล้วก็ไปอยู่นั่น
เหยื่อไว้ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
ไปไปตัดไม้ยูคามาทำเสารอนะครับพี่อ๋อนะ
เออ
ทำหลังคารอเด้อ
ไม่มีที่หลบฝนเด้อ
ใช่พอได้นั่งเซา
แน่นไหมนาย
ใช
เมื่อยนะครับ
่
อืมแน่น
หุงข้าวเยอะๆเด้อ
ถึงมันเถอะเนาะ มันก็อยู่อยู่แล้วเนี่ย
ไว้ถือข้าวเหนียวไปคนละทิปแล้ว
รถวิ่งนะ
ว่าไม่ได้เอากระติบมา
เออ
รถวิ่งมาจะค่อยเด้อ
ใครจะไปดำนาต้องถือข้าวเหนียวไปนะครับ
ใช่
มันกระดกกระดก
เหนื่อยก็จิ้มไปด้วยนะคะ
ขอบคุณคลิปนี้นะครับกับการอ่าส่งแม่นะครับ ที่จะไปที่วังเยี่ยมนะครับไป บอกดำน้ำที่หวังเยี่ยมนะครับที่สภานะครับที่มีลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องบริษัทสกลนครช่องมิกกี้คาวาอิด้วยนะครับสวัสดีครับ
พี่อ๋อจะเอาเตียงไปส่งภาษาเนาะที่วังเยี่ยม เพราะว่าเวลาไปดำนานี้ ก็จะมี ก็จะมี YouTube ไปเยอะไปช่วยกัน ก็จะไม่มีที่นั่งเนาะนี่ค่ะ กัปตันก็นั่งลงคลิป ยิ้มหวาน น้องมาต่อย นี่ร้านแม่ผู้ใหญ่แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นร้านหนูนาซาลีน่าเนาะสร้างพงทำปลาร้าบองค่ะ ใครมาเนาะ FC มาอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็คงมี FC มาเรื่อยๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ